สวัสดีครับทุกคน วันนี้เจนนี่มาตัดใบมะกรูดอ่อนๆ นี่ต้นมะกรูดต้นนี้เจนนี่เป็นคนปลูกเองนะ ตัดน่ากินมาก วันนี้เจนนี่จะมาทำกับข้าว อยากมาหลายวันแล้ว ก็เลยให้คุณแม่ซื้อกระดูกหมูมาให้ที่ตากตลาด จะผัดเผ็ดกระดูกหมู ดูใบมะกรูดอ่อนมาก ดู ดูใบอ่อนเลย ค่ะ แต่ข่าไม่ได้ปลูกก่อนนะ เพราะว่าพื้นที่เจนมันไม่เพียงพอ แล้วก็ อ่า ให้คุณแม่ซื้อมาจากตลาดดูใบนะ บอกเลยว่าหอมมาก ใบมะกรูดที่ปลูกเองกับซื้อจากตลาดเนี่ยกิน กินแล้วก็กลิ่นเนี่ยต่างกันนะ ที่ปลูกเองนี่จะหอม แล้วก็กลิ่นหอมมากๆ นี่กระดูกหมู กระดูกหมูสองกิโล แบบกินให้อิ่มกันไปเลยหายอยากเลยทีนี้ ทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะ ดูอ่อนมากเนื้อเป็นสีชมพู คือกระดูกหมูอ่อนแล้วก็สด แล้วก็เครื่องแกง วันนี้เครื่องแกงเจนนี่ไม่ได้ตำเองนะ ก็ให้คุณแม่ซื้อมาจากตลาดเลือกเจ้าที่เจนนี่กินประจำ แล้วก็อร่อยมาก เจ้านี้ก็กินได้ แล้วก็กะปิผสมเข้าไป แล้วก็นี่วันนี้กะทิเราใช้กะทิกล่อง อร่อยดี ไม่ได้โฆษณานะ แต่ว่าขี้เกียจซื้อกะทิสดมาลืมด้วย ข่าเนี่ยเรามาหั่นแล้วก็ซอย ข่านี่ล้างเสร็จแล้ว แล้วก็เราก็มาหั่น หั่นซอยๆที่แก่ๆเรา เวลาหั่นข่าแล้วเนี่ยเราแช่น้ำเกลือก่อนนะ แต่เนี่ยมันไม่ได้แก่เท่าไหร่ เจนนี่ก็เลยไม่ต้องแช่น้ำเกลือสักเท่าไหร่ นี่หั่น แต่ระวังมือด้วยนะ ต้องใช้ความชำนาญนะ เพราะเจนนี่เป็นคนที่ชอบทำกับข้าวมากๆ แล้วก็ชำนาญเรื่องการทำอาหาร อ่า อาหารภาคอีสานเจนทำไม่เป็น แต่อาหารใต้อาหารกลางเนี่ยได้ แต่ แต่ที่ถนัดที่สุดคืออาหารใต้ เพราะเจนนี่เป็นคนใต้ คนสงขลา เป็นคนสงขลาและชอบทำกับข้าวนี่ใบมะกรูดดูนะอ่อนมาก ขอบอกเลยว่าหอมแบบสุดๆ บางทีก็เดินไปหน้าบ้านแล้วก็เด็ดใบมะกรูดมาดมนะ หอมแบบหอมมาก เจนนี่เป็นคนที่ชอบกินสมุนไพรมากๆ แล้วก็เราเลี้ยงใบไปแล้วเราค่อยมาหั่น หั่นทั้งซอยแล้วก็ฉีกด้วยนะ มีใบมะกรูดฉีกเราใส่ไปตอนที่เรา อ่า เครื่องแกงแล้วเราก็ซอยไว้โรยหน้านิดนึง แล้วก็ซอยด้วย แล้วก็ฉีกด้วย นี่เราพับแล้วก็ใช้มีดหั่นหั่นหั่น แต่ระวังมือนะ ถ้าไม่ชำนาญพอเนี่ย ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะโดนนิ้วมือแล้วก็เลือดอาบเลยนะ แต่ว่าเจนนี่เนี่ยทำกับข้าวเก่งมากๆ อาหารทำแทบจะเป็นทั้งหมดเลยก็ว่าได้นี่ ทั้งหั่นแล้วก็ฉีกด้วยนะ ฉีกมือด้วยแล้วก็หั่นฝอย แต่เราไม่ต้องหั่นฝอยให้มากนะ เพราะว่าต้องการกินใบมะกรูดด้วย แล้วก็ อ่า หั่นหยาบๆ อันนี้คือหั่นหยาบๆนะ แล้วก็ข่าที่เราหั่นเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่จาน เราไปตั้งกระทะกันเลย นี่ พอกระทะร้อนเสร็จแล้วเจนนี่ก็ใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันพืชแล้วก็คนๆหน่อยหนึ่งให้คลายกระทะ แล้วก็ใส่ เราก็ใส่เครื่องแกงไป จริงๆแล้วเจนนี่จะผสมนะ ผสมน้ำลงไปก่อนแล้วขยี้แต่นี่ไม่ต้องใส่น้ำมันแล้วก็ไปสับๆในกระทะ คือระวังนะกระเด็นนะร้อนอันนี้อันตรายต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะ แล้วก็เอาอ่าตะหลิวเนี่ยแล้วก็นี่สับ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 แล้วก็บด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 ไปกับน้ำมันก็คือผัดเครื่องนั่นเอง เครื่องมันจะหอมมาก การผัดเครื่องนานกับน้ำมันเนี่ยรู้ไหมว่า เราลืมอุ่นเนี่ยมันก็ไม่บูด แปลกนะเจนนี่แกงอะไรถ้าถ้าสมมุติว่าปล่อยลองปล่อยทิ้งไว้ดูสักสามวันโดยไม่ต้องอุ่นเนี่ย สามวันอยู่ได้นะ แต่ไม่ทำเราอุ่นดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเชื้อโรคแล้วก็จะทำให้ท้องเสียได้ พอขยี้เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำถ้วยที่เราใส่เครื่องเมื่อกี้แหละเราก็ใส่น้ำลงไปแล้วก็คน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  ผัดพอข้าวผัดไปสักพักหนึ่งพอเครื่องหอม เราดูว่ากลิ่นมันหอมคลุ้งมาแล้วก็ เราก็ใส่กระดูกหมูลงไป เอากระดูกหยิบกระดูกหมูเนี่ยลงไปในกระทะเลย แล้วก็เราคนแต่ใส่กะทิไปหน่อยหนึ่งได้ ใส่กะทิลงไปเคี่ยวกับเครื่องนิดหนึ่ง นี่เอานิดเดียวพอนะแล้วเราก็ใส่ทีหลังนะ จริงๆแล้วต้องตั้งกะทิให้เดือดมันแกงเขียวหวานนะ แต่ไม่ต้องเจนนี่ต้องการเครื่องให้หอมมากกว่ากะทิ แล้วกะทิเนี่ยทีหลังเราคนๆเดี๋ยวก็หอม แล้วก็ใส่กระดูกหมูลงไป อื้อหือ หิวแล้วเนี่ย ทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะ เจนนี่ทำกับข้าวเนี่ยบอกเลยว่าไม่อร่อยแต่กินได้ แต่ถ้าทำเมื่อไหร่แล้วมันหมดไม่เหลือตลอด สรุปอร่อยหรือไม่อร่อยแฮ่อร่อยนั่นแหละ แล้วก็ทีนี้ก็ผัด ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากับเครื่อง แล้วก็ผัดผัดผัดไปสักพักหนึ่ง ผัดไปสักพักเราก็เติมน้ำลงไปหน่อยนะ และทีนี้เราก็มาใส่ข่า เพราะข่าเนี่ยมันไม่ได้แก่เยอะเราไม่ต้องแช่น้ำเกลือ เราโรยข่าไปก่อน เพราะว่าให้ข่ามันนิ่ม พวกคลุกเคล้าเลยเครื่องเทศเนี่ยมันจะหอมเข้าเนื้ออ่ากระดูกหมู แล้วก็มันจะทำให้ข่าเนี่ยอ่อน แล้วพอเดือดเสร็จแล้วเนี่ย เราใส่กะทิลงไปเจนนี้เจนนี่ใส่สองกล่องเลยนะ เพราะว่ากระดูกหมูเยอะ นี่กะทิอร่อยดีไม่ได้โฆษณานะ อร่อยมาก แล้วก็อ่าวันนี้จริงๆแล้วต้องใช้กะทิสดจะอร่อยกว่านะ มันมันกว่าอร่อยกว่า แต่กะทินี้ก็ใช้ได้เราแก้ขัดไปก่อนเพราะตอนเช้าเนี่ยเจนนี่ตั้งใจว่าจะผัดเผ็ดอีกแบบก็เลยเออใส่กะทิดีกว่า ก็เลยไปซื้อกะทิมาจากร้านค้า นี่เราผัดไปให้เครื่องเดือดนะ แล้วก็เคี่ยวไปเคี่ยวไปสักพักหนึ่ง เคี่ยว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 ไปสักพักหนึ่ง แล้วพอเราดูว่ากระดูกหมูเนี่ยมันจะสุกแล้วหอมแล้ว แล้วก็เราเบาไฟนิดนึงนะ เราไม่ต้องเพิ่มไฟแรงนะ เบาไฟนิดนึง แล้วก็ตั้งไว้เสร็จแล้วเรามาตักใส่จานเสิร์ฟนี่ไงใบมะกรูดที่เจนนี่หั่นฝอยไว้ ดูฟันนี่ร้อนนะกินบอกเลยคำเดียวว่าร่อยจังหู้เลยนี่ร่อยอย่างแรงร่อยได้แรงออกมาทุกคนกินข้าวด้วยกัน ข้าวร้อนร้อนไอ้ข้าวร้อนร้อนกับอื้อ อร่อยมากๆเจนขอบอกว่าสามจานเลยนะ โอ้โหดูสวัสดีครับ